นี่เคสก็จะมาสอนทำแพ็กเกจสกุชชี่กันนะคะ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็มีสกุชชี่ที่เคสทำเองนะคะ เป็นโรโยซอฟค่ะ แต่ไม่ slow นะคะ นุ่มมากค่ะ ต่อไปค่ะเป็น แพ็กเกจนะคะ เป็นถุงอะไรก็ได้ค่ะ แต่ขอให้ใส่ได้ละกันนะ ค่ะ ต่อไปค่ะเป็นยางมัดผมนะคะ ต่อไปค่ะเป็นอ่า กระดาษแข็งนะคะรูปคิตตี้ ถ้าใคร มีกระดาษแข็งก็วาดรูปเองก็วาดได้นะคะ ก็ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ เคสลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะคะ ก็เป็นกรรไกรค่ะ ชักชักชัก ขั้นตอนแรกนะคะก็เอาสีเนี่ยมาวัดกับกระดาษที่เราจะตัดนะคะ ไม่ต้องเอาเยอะมากเลย ประมาณสัก เอาด้านนี้ เอาสักประมาณตรงนี้นะ โอเคขอฉีก ก็เรียบร้อยค่ะ ก็ มาตัดกันเลย ที่ได้ไปนะคะ อันนี้ก็ได้นะคะ เรามาใส่กันเลยค่ะ โอ๊ย เดี๋ยวมาดูตอนใส่สีกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ารักไหม เห็นไหมคะ ค่ะ เรามาใส่สกุชชี่กันเลย ใส่ไปตรงข้างหน้านะคะ เราก็จะไม่ได้ใช้ยางมัดแล้วนะคะ เราจะใช้ สกอตเทปใสแปะก็ได้ค่ะ ก็มาก่อน เสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวเราขอตัวไปแปะก่อนนะ นี่นะคะ แปะข้างหลังตรงนี้เพราะมัดยางไม่ได้ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ได้สกูชี่แบบแพ็กเกจของเราแล้วนะคะ ก็สีขาวสวยไหม ก็ตัดเอาไว้ตรงนี้นะ คนอาจจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะแสงจะมืดนะคะ โอ้ยโทษค่ะ แสงจะแบบ มัวๆนะคะ มองไม่ค่อยชัดค่ะ เดี๋ยวให้เห็นชัดๆค่ะแป๊บนึงนะ ค่ะ ก็น่าจะเห็นชัดค่ะ ก็ อาจจะ เห็นชัดแล้วนะ สวยด้วย ก็วันนี้ เคสไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืม กดไลค์นะคะ กด กด subscribe นะคะ ห้ามอัดฟ้องกันนะ ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย